ชาตินี้ใครก็ตรัสรู้ได้ ถ้าคุณกล้าหยุดเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็น คนส่วนใหญ่เข้าใจการตรัสรู้ผิดตั้งแต่ต้น เราถูกสอนว่า การตรัสรู้คือการได้บางอย่างเพิ่ม เพิ่มความสงบ เพิ่มปัญญา เพิ่มพลัง เพิ่มความเหนือกว่า แต่ถ้าคุณสังเกตให้ดี ทั้งหมดนั้นยังอยู่ในโครงสร้างเดียวกัน โครงสร้างของฉันที่อยากได้ อยากเป็น อยากไปถึง ซึ่งนั่นเองคืออัตตาในรูปแบบที่ละเอียดขึ้น ความจริงคือ การตรัสรู้ไม่ใช่การได้อะไรเลย มันคือการเสีย เสียทุกสิ่งที่ไม่ใช่ความจริง เสียภาพลวงที่เราใช้หลบความเจ็บ เสียตัวตนที่สร้างมาเพื่อเอาตัวรอด เสียเรื่องเล่าที่บอกเราว่า เราควรเป็นใคร และโลกควรเป็นแบบไหน และนี่แหละคือเหตุผลที่คนจำนวนมาก สนใจคำว่า ตื่นรู้ แต่ไม่อยากตรัสรู้จริง เพราะถ้าคุณตื่นจริง คุณจะไม่สามารถใช้เรื่องเล่าเหล่านั้น ปกป้องตัวเองได้อีกต่อไป แก่นที่ลึกกว่านั้น คุณไม่ได้ทุกข์เพราะชีวิต ฟังตรงนี้ให้ดี เพราะถ้าคุณเห็นจุดนี้ โครงสร้างทั้งระบบจะเริ่มพังเอง คุณไม่ได้ทุกข์เพราะชีวิต ชีวิตแค่เกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย แต่คุณทุกข์เพราะตัวตนในหัวที่พยายามควบคุมชีวิต ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า ego narrative มันคือเรื่องเล่าที่จิตสร้างขึ้นตั้งแต่คุณยังเด็ก เรื่องเล่าว่า ฉันคือคนแบบนี้ โลกควรเป็นแบบนั้น ถ้าไม่เป็นแบบนี้ แปลว่าฉันผิดพลาด ถ้าไม่ได้แบบนั้น แปลว่าฉันไม่พอ ในทางจิตวิญญาณ สิ่งเดียวกันนี้เรียกว่า อัตตา อัตตาไม่ใช่สิ่งเลวร้าย มันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คุณอยู่รอด แต่ปัญหาคือ คุณไม่ได้แค่ใช้มัน คุณกลายเป็นมัน จุดที่คนส่วนใหญ่พลาดและไม่เคยรู้ตัว คุณไม่เคยพูดว่า ฉันกำลังมีความคิดว่าฉันไม่ดีพอ คุณพูดว่า ฉันไม่ดีพอ ความแตกต่างเล็กๆ นี้คือรากของทุกข์ทั้งหมด เมื่อคุณพูดว่า ฉันไม่ดีพอ คุณไม่ได้สังเกตความคิด คุณกลายเป็นความคิดนั้น และทันทีที่คุณกลายเป็นมัน มันจะควบคุมชีวิตคุณทั้งหมด การตรัสรู้จึงไม่ใช่การเปลี่ยนความคิด แต่คือการเห็นว่าความคิดไม่ใช่คุณ ขั้นที่ 1 ลึกกว่าที่คิด การแยกตัวตนออกจากประสบการณ์ ลองหยุดฟังแล้วสังเกตตรงนี้จริง ๆ ตอนนี้อาจมีความคิดบางอย่างในหัว อาจมีอารมณ์บางอย่างในอก อาจมีความตึงในร่างกาย คำถามคือ ใครเป็นคนรู้สิ่งเหล่านั้น ความคิด ถูกรู้ อารมณ์ ถูกรู้ ร่างกาย ถูกรู้ ถ้ามันถูกรู้ มันไม่ใช่ผู้รู้ นี่ไม่ใช่ปรัชญา นี่คือข้อเท็จจริงเชิงประสบการณ์ ในจิตวิทยา นี่คือการแยก observer ออกจาก content ในจิตวิญญาณ นี่คือการเห็นผู้รู้ และทันทีที่คุณเห็นแม้เพียงเสี้ยววินาที อัตตาจะหยุดทำงาน เพราะอัตตาอยู่ได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่เห็นมัน ขั้นที่ 2 การพยายามดีขึ้นทำให้คุณทุกข์หนักขึ้น คนจำนวนมากพยายามพัฒนาตัวเอง เพื่อหนีความรู้สึกบางอย่าง หนีความไม่พอ หนีความว่าง หนีความกลัว แต่จงฟังให้ดี การหนีความรู้สึก คือการยืนยันว่าความรู้สึกนั้นไม่ควรมี ในจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า experiential avoidance และมันคือรากของทุกข์เรื้อรัง คุณไม่ได้ทุกข์เพราะเศร้า คุณทุกข์เพราะคุณเชื่อว่าไม่ควรเศร้า คุณไม่ได้ทุกข์เพราะกลัว คุณทุกข์เพราะคุณเชื่อว่าไม่ควรกลัว การตรัสรู้ไม่ใช่การไม่มีอารมณ์ แต่คือการหยุดต่อต้านอารมณ์ เมื่อคุณอนุญาตให้สิ่งที่เกิด เกิด โดยไม่หนี โดยไม่ตัดสิน จิตจะหยุดดิ้น ไม่ใช่เพราะคุณบังคับ แต่เพราะไม่มีอะไรต้องดิ้นแล้ว ขั้นที่ 3 ปัจจุบันคือที่ที่อัตตาตาย อัตตาไม่สามารถอยู่ในปัจจุบันได้ มันต้องการอดีตเพื่อโทษ อนาคตเพื่อกลัว ปัจจุบันไม่มีเรื่องเล่า มีแต่สิ่งที่กำลังเป็น การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การนิ่ง แต่คือการรู้ตรงไปตรงมา รู้ว่ากำลังคิด รู้ว่ากำลังกลัว รู้ว่ากำลังตึง รู้ว่ากำลังหายใจ โดยไม่แก้ ไม่ผลัก ไม่ดึง นี่คือจุดที่จิตวิญญาณและจิตวิทยาเป็นสิ่งเดียวกัน ขั้นที่ 4 เห็นความจริงที่อัตตากลัวที่สุด อัตตากลัวสิ่งเดียว ความไม่ถาวร เพราะถ้าทุกอย่างไม่ถาวร รวมทั้งตัวมันเอง แล้วมันจะอยู่ไปเพื่ออะไร เมื่อคุณเห็นจริง ๆ ว่า ความคิดเปลี่ยน อารมณ์เปลี่ยน ร่างกายเปลี่ยน ตัวตนเปลี่ยน คุณจะเริ่มเห็นว่าไม่มีอะไรให้ยึด และเมื่อไม่มีอะไรให้ยึด ความกลัวจะคลายเอง ไม่ใช่เพราะคุณกล้า แต่เพราะไม่มีใครต้องปกป้องแล้ว ขั้นที่ 5 เมตตาในระดับที่ลึกกว่าศีลธรรม เมื่ออัตตาเบาบาง คุณจะเห็นว่าทุกคนกำลังทำดีที่สุดจากระดับความไม่รู้ของตัวเอง ความเมตตาจึงไม่ใช่คุณธรรม แต่เป็นผลลัพธ์ของความเข้าใจ คุณไม่โกรธ ไม่ใช่เพราะคุณดี แต่เพราะคุณเห็น บทสรุปตรงไปตรงมา การตรัสรู้ไม่ใช่ประสบการณ์ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แสง ไม่ใช่นิมิต มันคือการหยุดโกหกตัวเอง การหยุดหนี และการอยู่กับความจริงโดยไม่ต้องแต่งเติมอะไรเลย ชาตินี้ใครก็ตรัสรู้ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะยอมเสียสิ่งที่คิดว่าเป็นตัวเอง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกโล่งขึ้น นิ่งขึ้น เบาขึ้น นั่นไม่ใช่เพราะคำพูด แต่เพราะบางสิ่งในตัวคุณรู้ความจริงนี้อยู่แล้วตั้งแต่ต้น